สวัสดีค่ะ Teacher Mary ของเด็กๆนะคะ วันนี้จะมาประกาศชัยชนะของพระเจ้า ครอบครัวหนูเนี่ยเป็นครอบครัวที่ร้าวรานทำไมเรารักกันแต่เราต้องทะเลาะกันทำไมมันถึงมีเรื่องกระทบกระทั่งกันตลอดเวลา แล้วทำไมคนที่บอกว่ารักกันนั่นแหละถึงทำให้เกิดความบาดเจ็บซึ่งกันและกัน จนหนูมาเป็น christian แล้วหนูก็สู้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้สิ่งที่พระคัมภีร์สัญญาไว้เป็นความจริงคือความรักชนะทุกสิ่ง แต่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยตลอด 15 ปีที่หนูเชื่อพระเจ้า หนูเป็นคนหนึ่งที่เคยลุกขึ้นมาต่อต้านเรื่องไฟของพระเจ้าว่าเป็นเรื่องไร้สาระ หนูเคยหัวเราะคนที่นั่งหัวเราะกรีดร้องร้องไห้ผีออก หนูไม่อายที่จะพูดคำนี้ต่อหน้าฝูงชนที่เชื่อเรื่องไฟเลยนะคะ หนูเป็นคนหนึ่งที่เคยดูถูกพวกท่าน เคยหัวเราะพวกท่านว่าพวกท่านทำในสิ่งที่ไร้สาระ แต่สุดท้ายพระเจ้าก็ทำในชีวิตของหนู พระเจ้าเปิดตาเปิดใจหนูให้หนูสู้อย่างสุดกำลัง ให้หนูทำอย่างทุกวิถีทาง แต่สุดท้ายมัน nothing มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หันกลับไปย้อนหลังทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่พอหนูตัดสินใจใหม่มาเดินกับพระเจ้า ด้วยไฟพระวิญญาณ ด้วยฤทธิ์เดชของไฟ ด้วยการเชื่อฟัง มาวันแรกพระองค์ทรงบอกหนูเลยว่า ให้เจ้าเชื่อฟังแม้เจ้าจะไม่เข้าใจ พระวิญญาณบอกยังไงหนูทำทุกอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ครอบครัว หนูได้ครอบครัวกลับคืนมา คุณพ่อตัดสินใจเชื่อพระเจ้า คุณพ่อพาคุณแม่รับเชื่อพระเจ้า มากกว่านั้นคือความร้าวรานในครอบครัวของหนูที่มันมีมันหายไป คุณแม่บอกว่าที่แม่กับพ่อเชื่อพระเจ้า เพราะว่าลูกเปลี่ยน แมรี่เปลี่ยนไป ลูกไม่เหมือนเดิม ลูกเปลี่ยนไปจริงๆ ลูกเปลี่ยนไปจนพ่อกับแม่อยากรู้จักพระเจ้า และมากไปกว่านั้น หนูขอบคุณพระเจ้าสำหรับชุมชนแห่งนี้ ที่ทุกคนเอาจริงเอาจัง ขอบคุณในทุกๆคำอธิษฐาน ภาษาแปลกๆของพวกท่าน สิ่งที่พวกท่านทำทั้งหมดมันปลดปล่อยครอบครัวหนู ให้เป็นไทย คุณพ่อยอมทิ้งสิ่งที่ท่านรักที่สุดก็คือรูปเคารพที่สะสมมากว่า 60 ปี คุณพ่อเผาทิ้งอย่างง่ายๆ คุณแม่ตัดสินใจบอกว่าทิ้งทุกอย่างไปเลยป๊า เริ่มใหม่กัน หนูอยากจะบอกกับทุกๆคนที่ครอบครัวยังไม่มาเชื่อว่าเดินด้วยไฟ ทำสัตย์ซื่ออยู่ในชุมชน เราทำเองไม่ได้ แต่พระเจ้าจะส่งคนของพระองค์เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวของเรา พระเจ้าฟังทุกคำที่เราร้องทูลจริงๆ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่หนูรู้สึกว่ายากที่สุดในชีวิตก็คือยากกว่าการหาเงินอีกนะคะ คือการเปลี่ยนใจคน แต่สิ่งที่พระเจ้าทำได้คือพระเจ้าทำงานได้ถึงระดับจิตวิญญาณ พระเจ้าสามารถหันใจคนคนหนึ่งที่ต่อต้านให้กลับมารักเราได้ พระเจ้าหันใจของเขาได้จริงๆ แต่อยู่ที่ว่าวันนี้เราเองอะหันใจกลับไปหาพระองค์หรือยัง แต่วันนี้หนูบอกเลยว่าไฟของพระเจ้าเปลี่ยนเราได้ แล้วชัยชนะมันจะเป็นของทุกๆคน หนูขอถวายพระเกียรติสูงสุดให้แด่พระเจ้าของเรา แล้วก็ให้กับทุกๆคนในชุมชนแห่งนี้ ไฟของพระเจ้าเป็นเรื่องจริง เรื่องราวพระเจ้าก็เป็นเรื่องจริง เพราะถ้าไม่ใช่เรื่องจริง คงไม่มีคำพยานมากมาย กว่าหมื่นกว่าแสนคำพยานเกิดขึ้นในประเทศไทยภายในช่วงเวลาไม่กี่ปี แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยหัวใจจริงๆ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะพี่น้องที่รับชมออนไลน์แล้วก็พี่น้องในห้องส่งนะคะข้าพเจ้านะคะเคยเป็นโรคเหน็บชานะคะเหน็บชานมไข่มุกนะคะเหน็บชาเย็นบ้างชาเขียวบ้างนะคะเหน็บทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ประมาณช่วง2 ปีก่อนนะคะก่อนจะแต่งงาน ข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้าอยากลดน้ำหนักแต่อยากลดยังไงเนี่ยก็เพิ่มเอาเพิ่มเอาเพิ่มเอานะเพิ่มมาเป็นเกือบ10 โลเลยค่ะที่น้ำหนักเพิ่มมาก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าแบบพระเจ้าลูกอยากลดน้ำหนักมากเลยแต่ว่าลูกไม่อยากเลิกกินชานมไข่มุกเลยค่ะพระเจ้าแล้วอยู่ดีๆมีวันนึงค่ะก็ยังอธิษฐานกับพระเจ้าทุกวันว่าอยากลดน้ำหนักวันนั้นเนี่ยนมัสการออนไลน์กับคุณแม่อยู่ที่บ้านแล้วอยู่ดีพระวิญญาณก็พูดในใจว่าเจ้าต้องขับผีชานมไข่มุกออกไปข้าพเจ้าก็อุ้ยมีด้วยเหรอพระเจ้า แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรนะถ้าเราจะขับแล้วมันออกจริงๆข้าพเจ้าก็เลยพระเจ้าได้ลูกจะลองดูถ้าเกิดมันออกลูกก็ฮาเลลูยาแล้วก็เลยสั่งตัวเองเลยว่าแบบขอขับไล่ผีชานมไข่มุกออกไปพอสั่งปุ๊บข้าพเจ้าก็อ้วกออกมาแบบอ้วกลมนี่แหละค่ะและหลังจากนั้นสิ่งที่อัศจรรย์ก็คือลูกไม่อยากกินไม่ได้รู้สึกอยากกินชานมไข่มุกอีกเลยและหลังจากนั้นนะคะก็สามารถลดน้ำหนักได้เกือบ10 โลภายในระยะเวลา2 เดือนขอบคุณพระเจ้ามากแล้วจนถึงทุกวันนี้ค่ะมัน2 ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็คือไม่ได้กินทุกวันเหมือนเมื่อก่อนอีกเลยก็คือยังชอบชานมไข่มุกอยู่แต่ก็กินเฉยๆอะค่ะไม่ได้กินทุกวันก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ทำให้ได้รู้ว่าเอ้ยชีวิตเรามันก็บางทีแบบการที่เราเสพติดอะไรมากๆเราก็เปิดช่องให้กับวิญญาณบางอย่างเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตเราทำให้เราเสพติดสิ่งเหล่านั้นที่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะก็อยากถวายเกียรติพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะที่ทำให้หนูตอนนั้นนะคะลดน้ำหนักได้สำเร็จขอบคุณพระเจ้าค่ะ
พื้นฐานตัวเองเป็นวิศวกรค่ะ คนที่เป็นสายวิศวกรก็จะชอบใช้ความคิด ใช้ logic มีเหตุมีผลกับทุกเรื่อง จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเท่าไหร่จริงๆที่มาอยู่โบสถ์ไฟก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าแล้วค่ะ สิ่งที่อยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องค่ะ เรื่องมันเกิดเมื่อประมาณตั้งแต่มันเป็น long episode ค่ะ ต่อเนื่องกันมา 2-3 เดือนค่ะ มันเกิดตั้งแต่เมื่อ 2 เดือนที่แล้วค่ะ วันนั้นค่ะฝนตกหนักมากค่ะ มินก็ไป care ที่บ้านใจๆนะคะ ด้วย duty ของเราที่ต้องไปเล่นกีตาร์ใน care ค่ะ แม้ว่าฝนจะตกค่ะ เราก็ต้องไปค่ะ พอไปถึง care แล้วก็ตอนกลับบ้านฝนตกหนักมากหนักไม่หยุดเลย เราก็ต้องกลับบ้านใช่ไหมคะ พอถึงเวลากลับบ้านนะคะในซอยค่ะ น้ำท่วมหนักมากเลย มันก็ค่อยๆท่วม มันก็หนักเรื่อยๆ ท่วมเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วพอขับไปถึงกลางซอยก่อนถึงร้านเบซิ่งพิซซ่าของพี่รัฐนะคะ ก็เห็นรถข้างทางอ่ะ จอดดับแล้วก็ลอยเต็มไปหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วมันก็โอ้โหพระเจ้าไม่ไหวแล้วนะ โทรหาใครก็โทรไม่ติด ไม่มีใครรับโทรศัพท์เลย โทรหาพี่รัฐก็ไม่ได้ โทรหาพี่น้องที่อยู่แถวๆนั้นก็ไม่มีใครรับค่ะ ก็น่าจะแบบหลังเลิก care ทุกคนก็วุ่นๆกันอยู่อะค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็เลยไม่รู้ทำยังไง เสียงพระวิญญาณก็บอกว่าลุยเข้าไป เราจะยกเจ้าเอง นี่ก็บอก <coughs> โอ้ลุยลุยเข้าไป แล้วพอสังเกตเห็นรถข้างทางอะก็เริ่มบอกตัวเองว่าพระเจ้าหนูไม่ขอลุยแล้วค่ะนะคะ หนูขอวกกลับค่ะ หนูไม่ขอ take ความเสี่ยงตรงนี้ค่ะก็เลยถอยรถกลับอะค่ะแล้วต้องไปวนรถกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะจากสุขุมวิท 101/1 นะคะวกหาทางเข้าอะค่ะก็เสียเวลาอีกประมาณชั่วโมงนึงถึงบ้านก็เที่ยงคืนครึ่งค่ะแล้วตอนเช้าวันต่อมาค่ะพี่รัฐก็สอนพระคัมภีร์ตอนตี 5ใช่ไหมแล้วพี่รัฐก็เล่าเหตุการณ์เดียวกันเลยแล้วพี่รัฐก็บอกเหมือนกับว่าพระเจ้ารถพี่รัฐก็ต้องเผชิญเหตุการณ์เดียวกันแต่ว่าพอมาถึงรถพี่รัฐไม่เป็นอะไรเลยเหมือนพระเจ้ายกรถพี่รัฐขึ้นแล้วก็ถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยค่ะสิ่งนั้นเองค่ะเหมือนพระวิญญาณก็มาเตือนตุสติมี่นะคะบอกว่าเฮ้ยถ้าเราสิ่งอย่างเงี้ย above natural อ่ะแล้วเราไม่เชื่อฟังพระเจ้าอ่ะในยุคสุดท้ายค่ะความโหดร้ายมันจะมากค่ะเราต้องหัดที่จะฟังเสียงพระเจ้าแล้วก็ ทำตามการทรงนำของพระองค์ค่ะนี่คือแบบสิ่งที่พระเจ้าสอนนะคะก็เลยแบบโอ้รู้สึกแบบว่าก็เสียใจที่เราไม่ได้ฟังเสียงพระเจ้าก็เหมือนกับอิสราเอลที่จะเข้าไปสู่ดินแดนคานาอันเนาะทำไมเขาถึงอยู่ในดินแดนทุรกันดารนานคะเพราะว่ามี่ก็เชื่อว่านี่เป็นเหตุผลนะคะเพราะว่าเขาไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงค่ะทำให้เขาต้องอยู่ในถิ่นทุรกันดารนานกว่าจะที่จะเข้าคานาอันได้เสร็จแล้วเมื่อประมาณเดือนที่แล้วค่ะก็เกิดเหตุน้ำท่วมอีกคือฝนตกหนักพอสมควรแต่บ้านมีน้ำไม่ท่วมมิก็ขับรถจากบ้านที่จะมาที่คริสตจักรค่ะพอขับมาที่คริสตจักรพอถึงซอยข้างเซ็นทรัลบางนาก็เห็นระยะน้ำท่วมประมาณ10 เมตรก็เลยบอกเอ้าขับไปเลยไม่รู้ว่ามันจะท่วมลึกหรือเปล่าค่ะก็ขับมาเรื่อยๆพอจะมาถึงจุดปลายๆเหลือระยะอีกแค่ประมาณ4 เมตรอะน้ำค่ะท่วมมาถึงหน้ากระโปรงรถค่ะแล้วบอกโหพระเจ้าก็บอกอีกลุยไปเลยก็บอกโหพระเจ้าคราวนี้หนูจะไม่พลาดลุยไปแล้วรถก็รอดมาได้นะคะก็ขอขอบคุณพระเจ้าค่ะแต่สิ่งเหตุการณ์ก็ยังไม่จบค่ะขณะที่ขับรถจะกลับไปเพื่อจะเอาพรมไปล้างเพราะว่าน้ำเข้ารถสูงประมาณเนี้ย เข้ามาในรถเหนือพรมนะคะเหนือประมาณนี้ค่ะก็ขณะที่ขับรถจะไปล้างพรมอะค่ะก็พระเจ้าก็บอกมาว่าให้ไปที่ร้านนี้เสร็จแล้วมิกบอกพระเจ้าหาร้านนั้นมันดูไม่โอเคหนูเคยไปร้านนึงมันดูดีกว่าขอไปร้านนั้นแล้วกันนะคะหนูก็ขับรถไปพอไปถึงร้านนั้นค่ะร้านปิดค่ะพระเจ้าก็บอกอีกทีไปร้านนั้นมิกก็บอกพระเจ้าอีกพระเจ้าค่ะระหว่างร้านเนี่ยจะมีอีกประมาณ 2-3 ร้านระหว่างทางหนูขอแวบถามทุกร้านเลยได้ไหมคะพระเจ้าก็บอกว่าเจ้าจะเชื่อฟังเราดีๆสักครั้งได้ไหมจะไม่เคยเชื่อฟังเราเลยใช้แต่เหตุผลตัวเองตลอด ก็เลยโอเคพระเจ้าฟังพระองค์ก็เลยขับไปที่ร้านนั้นนะคะ สิ่งที่ดีมันเกิดขึ้นค่ะในวันที่ไปรับรถนะคะวันที่เราไปเอารถอะค่ะวันนั้นเองขณะที่เขาต่อพรมให้เข้ากับรถของเราให้เรียบร้อยแล้วเขาจะเอารถเราไปล้างค่ะ ก็เกิดว่าเขาจะต้องขับรถจากจุดที่ล้างจุดที่แบบแก้ไขรถไปที่จุดล้างรถนะคะเขาไม่สามารถขับได้เพราะว่าเกียร์มันหลวมก็เขาก็เลยถามว่าคุณเคยเกิดปัญหานี้หรือเปล่าบอกเฮ้ยไม่เคยค่ะเขาบอกแล้วเสร็จแล้วเขาก็พอดีว่าเขามี connection นะคะเขาก็เลยแบบให้อู่รถมาที่ศูนย์นะคะมาที่จุดล้างรถนะคะก็พบว่าเกียร์เฟืองเกียร์มันแตกค่ะ ก็แล้วเขาก็เลยทำการแก้ไขให้ค่ะก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าถ้าเกิดเฟืองเกียร์แตกข้างนอกเราคงจะไม่รู้จะทำยังไงนะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอีกเพราะว่าเหตุนี้ทำให้เราได้เจออู่ที่ราคาถูกกว่าซ่อมศูนย์ด้วยค่ะก็รู้สึกว่าเราต้องเชื่อฟังแม้ว่าจะไม่น่าเชื่อฟังต้องหัดนิสัยนี้มากขึ้นขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านตุ๊กมาจากหัวหินเพราะว่าเป็นผู้หญิง4โบสถ์รับเชื่อมาโบสถ์ที่1แล้วโบสถ์ที่2ก็แล้วโบสถ์ที่3ก็แล้ว ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตติดตามอาจารย์หมอวรุณอาจารย์พูดดีมากเลยอาจารย์เทศดีมากเลยเราอยากติดต่ออาจารย์ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้จักกับคุณยิ้มทางญี่ปุ่นนะคะคุณยิ้มก็แนะนำให้มาโบสถ์น้ำองุ่นสิแล้วลองมาดูนะครั้งแรก มาที่นี่ก็ยังไม่ได้อะไรมาครั้งแรกวางมือก็แล้วอะไรก็แล้วกลับไปก็ยังเหมือนเดิมเขาบอกโบสถ์ไฟ ถ้ามารับไฟแล้วจะต้องกลับไปจะชีวิตจะไม่เหมือนเดิม แล้วทำไมเรายังเป็นอยู่อย่างนี้อีกทีนี้เสร็จแล้วตุ๊กก็ป่วยเนื่องจากว่าการที่เราไปทำงานเนี่ยตอนอยู่โบสถ์เก่าอ่ะเราไม่มีความรู้อาจารย์คมเอกท่านสอนว่าการที่เราจะไปออกรบเนี่ยเราจะต้องมียุทธภัณฑ์ทั้ง6แล้วเราจะต้องมี แน่นในพระคัมภีร์เราจะไปต่อสู้กับวิญญาณหรือว่าที่เรามองไม่เห็นน่ะเราจะต้องมียุทธภัณฑ์แล้วก็ต้องมีพระคัมภีร์ต่อสู้กับเขาทีนี้เราไปออกพันธกิจกับผู้นำเราอ่ะเขาก็ไม่มี ยุทธภัณฑ์เหมือนกันนะคือในที่นี้หมายถึงว่าเวลาเขาออกไปวางมือเนี่ยเขาไปวางมือ พูดแบบขับไล่แบบธรรมดาแต่เขาไม่มีไฟที่เขาหายอ่ะคนที่ไม่มียุทธภัณฑ์อ่ะมีผล feedback กลับมาโดยที่ว่าต้องป่วยเองอะไรอย่างเงี้ยก็มาถามอาจารย์คมเอกว่าอาจารย์คะมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรอาจารย์ก็บอกว่าก็เหมือนตำรวจอ่ะถ้ามีสิทธิอำนาจในการที่ไปจับผู้ร้ายอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดผู้ร้ายมันต่อสู้เรากลับมาโดยที่ว่าเราไม่มี อาวุธยุทธภัณฑ์ต่อสู้กับผู้ร้ายผู้ร้ายก็จะโจมตีเราได้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำนองเดียวกันก็เหมือนกับเราไปออกรบโดยที่ว่าเราไม่มียุทธภัณฑ์ทั้ง6ก็ฝากพี่น้อง ทางบ้านนะคะที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มียุทธภัณฑ์แล้วเราออกไป ออกสนามรบอ่ะเดี๋ยวก็จะเป็นแบบตุ๊กเนี่ยก็คือต้องกลับมาอีกเพราะว่าตุ๊กมาวางมือครั้งที่2คราวนี้ออกไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลยนะคะวันแรกอาจารย์บอกว่ามีทั้งเสือตัวหงิกงอแต่วันที่2นี่ อาจารย์บอกว่ามีทั้งเสือโคร่งเหมือนกับว่ามีทั้งงู มีทั้ง ผีอะไรก็ไม่รู้อะสารพัดเลยอะรู้สึกว่าตุ๊กเพลียมากวันนี้ เกือบจะไม่ได้มาแล้วการที่ว่าเราเป็น christian ที่ขาดความรู้ไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ อย่างที่อาจารย์คมเอกอะเป็น christian ไม่อ่านพระคัมภีร์อะมันน่าไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ขอยอมรับผิดเลยค่ะอาจารย์เป็นลูกศิษย์ที่ดื้อการดื้อรั้นของเราเนี่ยโดยที่ว่าเราทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าเราไปหักโหมทำงาน โดยที่ไม่ได้ฟังไม่ได้อ่านกลายเป็นแบบนี้ถ้าเราจะไปออกสนามรบเนี่ยเรา ไม่สมควรออกเพราะว่าเราไม่มียุทธภัณฑ์และเราไม่มีเกราะกำบัง กลายเป็นว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นถูกฝ่ายโจมตีนะคะก็ขอบคุณอาจารย์คมเอกมากกับอาจารย์หน่อยท่านวันนี้ปั้มสู้กับตุ๊กน่ะคือสงสารอาจารย์นะว่าอาจารย์เหนื่อยก่อนที่จะมาเนี่ยเรามีอาการ เจ็บหน้ามากทำให้เราเนี่ยต้องไปหาสิ่งเก่าหวนกลับไปสิ่งเก่าถ้าเราเป็น christian แล้วเราไปหาท่องคาถาอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ
สวัสดีค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าใช้ให้มาประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าทำการอัศจรรย์หลายอย่างเราได้ไปร่วมแคร์ที่อุบลถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นเส้น26ที่เขาเรียกกันทางอีสานใช่ไหมคะแต่ตอนที่กลับแล้วคนที่ขับรถตู้วันนั้นก็คือครูจุของเราเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากระยะทางจากกรุงเทพไปอุบลไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆแต่รู้ว่าครูจุขับโดยพระวิญญาณทรงนำจริงๆเป็นการทรงสถิตของพระเจ้าพี่น้องก็ได้ข่าวว่ามีพายุฝนแต่สิ่งที่เราทำคือเราอธิษฐานกันทั้งคันรถพระเจ้าลูกไม่ขอเจอฝนครูจุบอกว่าพ่อดูสิรถคันนี้ต้องเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนแล้วล่ะ ขณะที่พูดคือดึกแล้วค่ะพี่น้องเพราะเราออกจากกรุงเทพก็คือประมาณเกือบ 2 ทุ่มเม็ดฝนเริ่มปลอย เราอธิษฐานบอกจุเรามากับพระเจ้าพระวิญญาณนำเราตลอดเวลาขอฝนหยุดเดี๋ยวนั้นเลยค่ะไม่ต้องเปลี่ยนใบพัดน้ำฝนเลยค่ะ ขอบคุณพระเจ้าทันทีที่เราหยุดอธิษฐานพี่น้องฝนหยุดเดี๋ยวนั้นอัศจรรย์ที่พระเจ้าทำและพอขากลับก็เช่นเดียวกันพี่น้องเมื่อเราผ่านเราไม่ได้กลับเส้น26แต่รถน่ะพากลับเส้น24ตามแมป คือเส้น24เป็นเส้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าผ่านบ้านคุณครูแมรี่ เพราะพี่อ้อยไปคือครูจุก็ไม่รู้ว่าบ้านครูแมรี่อยู่เส้นนี้ คือเป็นการงานของพระวิญญาณเป็นพันธกิจที่เราไม่ได้กำหนดไว้ก่อนเลยเป็นพันธกิจที่พระเจ้าต้องการปลดปล่อยครอบครัวนี้เมื่อไปถึงพอผ่านตอนช่วงเลี้ยวโค้ง ครูแมรี่พูดขึ้นมาลอยๆว่ามันเป็นเหมือนกับทางผ่านบ้านเขาเลย ก็บอกก็ขอสิ ขอกับพระเจ้าสิว่าให้ได้ไปบ้านให้ได้ผ่านบ้าน แล้วก็ได้ไปจริงๆค่ะพี่น้อง พอไปถึงสิ่งที่เห็นคือพระเจ้ารักครอบครัวนี้มากเข้าไปในบ้านสัมผัสได้ว่ามีรูปเคารพมากมาย บ้านทั้งบ้านคือรับเชื่อแล้ว แต่คุณพ่อยังหวงรูปเคารพช่วงที่อธิษฐานเผื่อคุณพ่อบอกกับคุณพ่อว่าตัดสัมพันธ์ได้ไหมคะในสิ่งที่คุณพ่อยังเคารพอยู่ยังยึดอยู่เพราะพระเจ้าของเราคือเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวพระเจ้าไม่มีพระองค์อื่นมาร่วมด้วยเลยพระองค์เป็นพระเจ้าที่ดูแลเราพระเจ้าหวงแหนเราเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถมีพระอื่นใดมาได้เลยอัศจรรย์ค่ะพ่อบอกยอมทุกอย่างพอตัดสัมพันธ์เสร็จหิ้งพระทั้งหิ้งทั้งห้อง คุณพ่อบอกให้เคลียร์เอาไปหมดเลยเผาหมดเลยเขาทำต้นโต๊ะหมู่บูชานี่คือเขาต่อเองเลยนะคะเขาเรียกต้นยางใหญ่ยางนาคือต้นใหญ่เป็น10คนโอบอ่ะเขาเอามาทำพอเหลือจากทำตู้แล้วเขาเอามาทำพ่อให้เผาหมดเลยซึ่งเป็นอะไรที่อัศจรรย์และสิ่งที่เห็นก็คือพ่อเดินได้เดินออกจากบ้านได้ ก็ขอบคุณพระเจ้าถึงสิ่งที่พระเจ้าทำกับครอบครัวนี้นะคะขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นพันธกิจของพระองค์จริงๆขอบคุณพระเจ้าค่ะ